โอเคครับนี่คือไฟสปอตไลท์ LED นะครับตัวนี้นะครับเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของทางร้านเลยนะครับนี่ครับ ข้างหน้าจะเป็นกระจก นี่ครับแข็งแรงทนทานนะครับตัวนี้ขนาด400 วัตต์นะครับและสามารถกันน้ำได้นะครับ IP66 นะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ติดสปอตไลท์ LED ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาดูตอนกลางคืนนะครับ กับไซต์งานก่อสร้างนะครับ นี่ครับ และสนามฟุตบอลนะครับว่าจะสว่างขนาดไหนนะครับตัวนี้ ลองดับไฟครับ โอเคครับเดี๋ยวลองเปิดครับเดี๋ยวนี่แค่ดวงเดียวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะส่องไปทางสนามให้ดูนะครับว่าหนึ่งดวงนะครับจะสว่างขนาดไหนนะครับ นี่นะครับแค่ดวงเดียวนะครับ นี่นะครับ นี่ครับสว่างวาบแบบนี้เลยนะครับแค่ดวงเดียวนะครับตัวนี้สปอตไลท์ LED นะครับ นี่นะครับ ลองปิดไฟดูนะครับ นี่ครับมืดสนิทลองเปิดนะครับ นี่ครับแค่ดวงเดียวนะครับ โอเคครับมาดูไซต์งานก่อสร้างของเรานะครับนี่ครับแค่สปอตไลท์ดวงเดียวนะครับ สว่างไปถึงนู่นเลยนะครับไหนลองดับไฟดูครับ นี่ครับ ลองเปิดไฟดูนะครับ โอเคครับนี่ครับดูความสว่างของสปอตไลท์ตัวนี้นะครับ นี่ครับสว่างข้ามถนนไปเลยนะครับ สุดยอดเลยครับตัวนี้ นี่นะครับโอเคครับผม